ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนอื่นนะจ๊ะ แอดมินหนูน้อยก็ฝากแน่เด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะเนาะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งช่องน้ำเด้อจ้าเด้อหลักกะอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิป หน้าเนาะจ้าเนาะ แนวทางฮานอยมื้อวานเนาะจ้าเนาะแอดมินหนูน้อยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ รวยบอเมื่อวานนี้มีท่านใดรวยบอจ้าเมื่อวานนี้เนาะจ้าเนาะ สำหรับ ฮานอยมื้อวานเนาะจ้ะเนาะ เด่นสามและรองสี่เนาะจ้ะมาเมิดเนาะจ้ะเนาะเด่นสามและรองสี่มาหมดนะคะเข้าที่ตัวเจาะ นำเนาะจ้ะเนาะ เข้าที่ตัวเจาะ พร้อมเนาะจ้ะเนาะเจาะเน้นๆนะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่มาสองรอบเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้กะเข้ารอบ ปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะ สำหรับเลขในตารางมาบ่หมดมาบ่ครบเนาะจ้ะเนาะมาบ่ครบ สามตัว มาแค่สองตัวเนาะจ้ะเนาะ รอบปกติเข้าสี่สามตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ เข้าสามสี่ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะสามสี่ตัวกลับแล้วก็สี่เจ็ดตัวกลับ ตัวกลับหมดเลยเนาะจ้ะมื้อวาน แล้วก็ รอบ วี ไอ พี สี่เจ็ดกะนำมาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ กะ ดีใจกับทุกท่านเด้อจ้ะเด้อที่ถือรางวัลนะจ้ะเนาะ ช่วงเข่ากับเข่าติดต่อกันเนาะจ้ะเนาะตัวเจาะช่วงหลุดกับหลุดคือกันเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้กะมาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเด้อจ้าเด้อกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนะจ้าเนาะ ท่านใดสนใจจะสั่งสบู่นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ ตอนนี้เหลือสบู่กับครีมเหลือบหลายแล้วเด้อจ้ะเด้อ ท่านใดสนใจจะสั่ง ให้ท่านรอบมื้อนี้กะทักมามื้อนี้ก่อนบ่ายสามโมงแลงเด้อจ้ะเด้อ ยอดส่งมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะได้หลายแล้วกะบ่ถึงอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แอดมินหนูน้อยจะ ไปส่งของให้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดสนใจจะสั่ง สบู่ระเบิดขี้ไคลและครีมทาฝ้า ทักไลน์ ไอ ดี หรือว่าโทรเข้ามานะคะ วันนี้หนูน้อยจัดส่งของนะคะ มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง นะคะ เด่นสี่และรองห้านะคะ เลขห้าน้อยตารางนี่เนาะจ้าเนาะร่วมสามรอบเด้อจ้าเด้อ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะสำหรับท่านใดที่จะหยิบจับไปเล่นรอบอื่นๆนั่น กะ แล้วแต่เนาะจ้าเนาะ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันแล้วกันว่า มันมันเข้าบ่เนาะจ้าเนาะกะหยิบจับไปเล่นได้เนาะจ้าเนาะเพราะว่าแอดมินก็บ่ได้ บ่ได้คำนวณใส่รอบอื่นนำเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าเลข เลขตารางนี่รอบเฉพาะกิจกับเขาดีคือกันเนาะจ้ะเนาะ รอบเฉพาะกิจกับเขาดีคือกัน สะดวกรอบใดก็เล่นรอบนั้นเนาะจ้ะเนาะ จับวินชุดเด่นนะคะก็จะมีสี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า หนึ่งนะคะ ต่อไปชุดกันนะคะก็จะมีหก เจ็ด หก แปด หก หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง แล้วก็แปด หนึ่งนะคะ ชุดสามตัวก็จะมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง แล้วก็หก ห้า แปด นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เล่นแค่พอสนุกสนานเนาะจ๊ะเนาะ ห้าบาทสิบบาทเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาพบมาพ้อกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อจ้าเด้อจังสิบ่พลาดคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะจังสิบ่พลาดคลิปหน้า ถ้ารักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าบ่มักบ่ชอบกะผ่านเนาะจ้าเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆเนาะจ้าเนาะ เอาโชคเอาลาภมาฝากแล้วมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะจ้าเนาะแอดมินหนูน้อยก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เนาะจ้าเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อจ้าเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ